พบกันอีกครั้งนะครับ ชาว Samsung Smart TV วันนี้ที่เห็นผมถือ iPad อยู่ในมือ ก็เพราะว่ามีหลายคนอยากรู้ว่าเราสามารถโอนไฟล์ข้ามค่ายได้หรือไม่จาก iPad ขึ้นไปโชว์บน Samsung Smart TV คำตอบก็คือทำได้นะครับ โดยผมจะมาสอนวิธีการทำให้ทุกท่านได้รับชมกัน อันดับแรกนะครับ ให้ทุกท่านเช็คก่อนว่าทีวีของท่านกับ iPad เชื่อมต่ออยู่บน network เดียวกัน โดยเข้าไปที่หน้าจอเมนู network แบบนี้นะครับ กดที่ Network Status ชื่อ Network ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ เราก็มาดูที่ iPad ครับผม ที่ Setting Wi-Fi เมื่อชื่อตรงกันแล้วก็แสดงว่าทุกท่านเชื่อมต่ออยู่บนเครือข่ายเดียวกันแล้วนะครับ อันดับถัดไปก็ให้ทุกท่านไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า iMediaShare บน App Store นะครับผม หรือจะเป็นแอปพลิเคชันอื่นก็ได้ที่มีความสามารถแบบเดียวกันนะครับ เมื่อเราโหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน iMediaShare แอปพลิเคชันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยจะมีปุ่มให้เราแชร์รูป เพลง แล้วก็วิดีโอขึ้นไปบนทีวีนะครับผม อันดับแรกผมจะมาสาธิตวิธีการแชร์รูปขึ้นไปบนทีวีก่อนนะครับ เข้าไปที่ Camera Roll Photo ตรงนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นรูปทั้งหมดที่อยู่ใน iPad ของเรา ก็ให้เราเลือกมานะครับผม เลือกโชว์1รูป สมมุติผมจะเอารูปนี้ รูปภูเขาครับ ตอนแรกนั้นมันก็ยังจะโชว์อยู่ในเครื่อง iPad นะครับ ให้เราไปกดเลือกที่ปุ่มมุมบนขวามือตรงนี้นะครับ ไปเลือกที่ Choose a Screen นะครับผม ก็จะมี list รายชื่ออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับ เราก็เลือกที่ Samsung LED ตรงนี้นะครับ iPad ก็จะ stream รูปของเรานะครับ ที่อยู่บน iPad ขึ้นไปโชว์บน Samsung TV แบบนี้นะครับ โดยเราสามารถเลื่อนซ้ายขวาเพื่อดูรูปก่อนหน้าหรือรูปถัดไปได้เช่นเดียวกันนะครับผม แบบนี้เลย อันดับถัดไปนะครับ ลองเปลี่ยนมาแชร์เพลงกันบ้างนะครับผม โดยเข้าไปที่ My Music ตรงนี้ ด้านในก็จะเป็นเพลงทั้งหมดที่อยู่บน iPad ของเรานะครับ โดยเราสามารถกดเลือกทีละหลาย ๆ เพลงก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กดปุ่มดันครับ iPad ก็จะสตรีมเพลงขึ้นไปเล่นบนทีวีแบบนี้นะครับ โดยเราสามารถกดตรงแถบ Time Seek ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อข้ามไปยังเวลาที่เราต้องการได้ หรือว่าลากนิ้วบนจอว่างๆ เพื่อเพิ่มลดเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับผม หรือว่าจะ swipe ไปซ้ายขวาเพื่อเลื่อนไปเพลงก่อนหน้าหรือเพลงถัดไปนั่นเองครับ อันดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการแชร์วิดีโอที่อยู่ใน iPad ของเราขึ้นไปโชว์บนทีวีนะครับ ก็เลือกที่ปุ่ม Camera Roll Videos ก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะแชร์เช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วเครื่องก็จะ stream วิดีโอขึ้นไปเล่นบนทีวีแบบนี้ครับ โดยอัตโนมัติ โดยความเร็วทั้งหมดนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ wireless router ของท่านว่าอยู่ในคลาสไหนนะครับ สามารถเลือกข้ามเวลาได้เช่นเดียวกับเพลงนะครับ หรือว่าต้องการจะกลับมาดูที่ iPad ของเราอย่างเดียวก็กดได้ที่ปุ่ม Choose a Screen เช่นเคยนะครับ แล้วก็เลือก My iDevice วิดีโอก็จะกลับมาโชว์ที่ iPad เหมือนเดิม บนทีวีก็จะขึ้นเป็นคอนเทนต์ปกติทั่วไป และนี่ก็คือการแชร์ไฟล์จาก iPad ขึ้นไปเล่นบน Samsung Smart TV ครับ